ค่ะ เมื่อกี้นี้เราพูดถึงบ้านโก้ใช่ไหมก่อกำแพงมาบ้านนี้ก็หนักเหมือนกัน
ครับ ฮะ
น้องบอยปกรณ์เห็นไหมตั้งกระสอบทรายซะแบบ
โอ้โห นะ
ที่ไปเอามีเล่นปืนเล่นปืนอะไรอ่ะ
แล้วเขาลงในอินสตาแกรมนะคือหมาเขามาหกเจ็ดตัวนะนั่งอยู่กับแพงนะ
มีบังเกอร์มีบังเกอร์
เอาแม่เมอร์เอาแม่เมอร์ไปเล่นด้วยนะ
อืม
พายเรือ
น้องบอยเนี่ยเออตอนนี้นะคะก็เลยเป็นปัญหาไง ทำยังไงดียะสร้างไว้แล้วเนี่ยต้องทำเอาออกเดี๋ยวเป็นเรื่องหนักเพราะว่าบ้านไม่ท่วมแน่ๆนะคะเขาคิดว่าอย่างนั้นล่าสุดนะคะน้องบอยก็ไปที่ศูนย์อพยพในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะคะพร้อมด้วยน้องจั๊กจั่นอคัมย์สิรินะคะในฐานะตัวแทนของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะไปให้ความสุขไม่ไปบอกกับทุกๆคนว่าน้ำบาดาลสะอาดสามารถ
ไปเจาะบาดาลเหรอ
อืม
รับประทานได้ดื่มได้
อ๋อก็มันกรองลงไปแล้วถ้ามันลงไปข้างล่างอ่ะ
ใช่ค่ะสามารถดื่มได้เพราะว่าหลายๆคนจะเข้าใจว่าน้ำบาดาลไม่สะอาดบางทีสีมันนะเนาะ
อืม อืม กลิ่นอะไรอย่างนี้
ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องก็ไปบอกทุกๆคนว่าสามารถดื่มได้ครับเพราะว่าบางคนอาจจะบ้านอาจจะไม่ได้ไม่มีโอกาสได้ดื่มน้ำน้ำท่วมอยู่อะไรเงี้ยนะคะน้ำ
อืม
อืม
บาดาลดื่มได้ไปไปฟังเสียงน้องบอยดีกว่าว่าทำไมมันถึงดื่มได้เนาะ
ดื่มนะ
น้องบอยครับ
เราก็มาพิสูจน์ให้
ใช่
คนทั่วไปเห็นว่าน้ำบาดาลเนี่ยสะอาดจริงดื่มได้ครับผมช่วงนี้เนี่ยน้ำท่วมก็คือบางคนจะเจอปัญหาว่าน้ำประปาแบบว่ามีสีเหลืองไม่สะอาดอะไรเงี้ยแต่อยากจะบอกว่าน้ำบาดาลเนี่ยอยู่ลึกมากๆนะครับลึกลงไปแบบหลายเมตรเลยก็รับรองว่าสะอาดแน่นอนครับผมก็ปกติเนาะ
ใช่มีกลิ่น นะคะ ก็ปกติค่ะเย็นชื่นใจเหมือนเดิม
ใช่ เพราะว่า เมื่อกี้ท่านอธิบดีเขาก็บอกว่าน้ำดื่มที่วางขายอยู่ตามตลาดทุกวันนี้ก็คือเป็นน้ำบาดาลนะครับนำทำมาจากน้ำบาดาลครับผม
ก็เป็นใช่
นี่ฮะ
อ่าเขาก็ยืนยันว่าดื่มได้
อืม
แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเจาะ น้ำยังท่วมอยู่เยอะ ใช่ไหม
เดี๋ยวมันมาอีก
อืม
จะพอปน
เมื่อ
นี่
อะไร
อะไรสองคนสองคนนี้เจอกันไม่ได้